อีโซเก อาอาอา อาอีโซเก อาอีโซเก อีหยอกหยอกหยอก โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่กับช่อง อาเวฟ Racing นะครับผมทุกคนคือวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้มาทำการนะครับคือวันนี้เดี๋ยวผมจะมา ลองใส่ท่อเจมส์นะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวดูเลยนี่นะทุกคนเราได้ทำการยืมท่อเจมส์เพื่อนมาใส่นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับดูว่าอาการขับแล้วก็ feel ขับมันจะเป็นยังไงนะทุกคนก็คือเมื่อวานเราได้ทำการเปลี่ยนเรือนไปแล้วนะครับทุกคนอันนี้เราซื้อเรือนใหม่มาใส่เลยนะครับทุกคนเป็นเรือนยี่สิบแปดเหมือนเดิมนะครับนี่อันนี้เป็นเรือนเก่านะครับทุกคนมันชอบค้างนะทุกคนผมก็เลยทำการเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็เออชุดหัวตอนนี้ผมทำการใส่ฝา เอส สี่ เลยนะทุกคนใส่ฝาตัวใหม่เลยนะครับแคมก็ตอนนี้เป็นแคมเต้าหู้นะครับทุกคนเออไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ไหมนะครับนี่พวกอะไรฝาเก่าอันนี้เป็นฝาฝาเก่านะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูรูพอร์ต เห็นไหมนึกเปล่าวะเออประมาณนี้แหละนะครับผมใสๆแต่ว่ามันหลอดวาล์วมันแตกอะทุกคน นี่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับทุกคนนี่อันนี้ก็ลูกนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับดูดิดูของดิ โคตรรกอ่ะเออประมาณนี้นี่แหละทุกคนเราทำการใส่ท่อเจมส์นะครับเดี๋ยววันนี้จะลองเอาออกไปขับให้ดูนะครับทุกคนอาการเร่งก็หายแล้วนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังดู ตอนนี้เดินเบาปกติแล้วนะครับ ลูกก็จะแน่นๆหน่อย โคตรดังอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอในมุม ติดหมวกกันเลยไป โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูทรงรถเราก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ <laughs> ทรงโคตรเออดูดิ นี่ครับผมไม่รู้ว่ามันจะวิ่งดีหรืออะไรไหมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ เดินทางกันเลยนะครับพอดีว่าจะเอาเรือนอันเก่าไปส่งเขาด้วย เพราะว่าเราได้ทำการขายไปแล้วนะครับเรือนอันเก่า เดี๋ยว ถ้าเราขึ้นลูกใหม่เราค่อย ใส่เรือน ซี บี ไปเลยทุกคน โอ้จานหน้าก็คดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยลองดูดูดูมาฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้าผมพัง โอ้โห เหี้ยท่อโคตรดังอ่ะ ดูดิ ท่อดังโพดว่ะ คันเร่งก็ตึงนะครับ โอ้ดูดิท่อโคตรดัง โอเคเดี๋ยวผมหาที่เติมน้ำมันก่อนแล้วกันทุกคน let's go โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเราแค่มาลองให้ดูท่อเฉยๆมาฟังเสียงท่อเฉยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจัดให้ดูแน่นอนครับท่อชานสปีดนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับดูดิเสียงท่อโคตรดังอ่ะ กระแทกด้วย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวต้องลองดูท่อชานนะครับว่ามัน อันนั้นแค่ไหนวะ อยากอยากใส่แล้ว โอ้ท่อโคตรดัง ดูดิ รู้สึกว่า ยังไงวะรอบมันมาดีกว่าท่อโออยู่นะทุกคน อะไรเนี่ย มันมาดีกว่ากันอยู่นะครับเพราะว่าคอมันใหญ่แล้วก็ท่อมันโล่งกว่ากันไง ท่อโอใบเก่าเรามันอั้นเกินนะทุกคนมันเกินอ่ะโคตรเกินอ่ะเออ แต่ไม่รู้ว่าไปทางนี้จะมีเส้นให้ลองไหมทุกคน น่าจะขี่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละถ้าจีมันขึ้นผมก็ขึ้นให้ดูแหละทุกคนบางทีมันก็ไม่ขึ้นไง แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะรวนนิดนึงนะครับทุกคน ถ้าอากาศดีๆหน่อยมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า เออนั่นแหละต้องรอดูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวลองให้ดู เฮ้ยมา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  ไอ้เหี้ย มา ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เราลองสั้นทางสั้นเกินมาทุกคน เหี้ยปลายโคตรไหลเลยนะครับแคมเต้าหู้นะครับ เราต้องไปหาทางยาวๆลองนะทุกคนเหี้ยแต่ว่าปลายไหลโคตรดีเลยว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแต่ว่าเรือนใบนี้เหมือนมันรอบต้นมันขึ้นไม่ดีเท่าเรือนใบเก่าทุกคนไม่รู้เป็นไรนะครับเรือนก็เรือนที่แปดเหมือนกัน เหมือนใบเก่าแปลว่าเปิดมันมาเลยอ่ะทุกคนอันนี้มันต้องรอนะครับแต่ว่า อ่ารอบปลายมันไหลดีกว่ากันนะครับทุกคนเรือนใบนี้อ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แม่งเสียงท่อโคตรดังอ่ะ ในหมู่บ้านก็ขอเบาๆแล้วกันทุกคน คนแก่เยอะนะครับดูดิ แล้วก็ทริปวันที่สามสิบนี้เจอกันได้เลยทุกคน เดี๋ยวไปขี่รถเล่นชิวๆนะครับไม่เน้นไอไม่เน้นหวดกับเขาหรอกเน้นถ่ายบรรยากาศชิวๆนี่แหละทุกคน เพราะว่ามันสู้ใครไม่ได้หรอกรถเราไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไล่ไม่ได้อะไรนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปขี่เล่นสนุกสนุกเฉยๆนะครับ นี่แหละนี่แหละทางนี้ทางตรงแล้วเดี๋ยวลองให้ดูสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราใจเย็นตา
เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาเรือนไปส่งด้วยนะครับ เอามาละเอามาละ มาดิครับมาดิครับมาดิมาดิ โอ้ อ่าเบรกไม่ดูเบรกไม่อยู่โอ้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  เฮีย ทางมันสั้นเกินว่ะทุกคน รถเราไม่ได้แบบว่ายังไงวะเราไม่ได้ทำรถอะไรไม่ได้ทำรถโลมานะครับ เราทำแบบรถที่แบบรถล่องมา เดี๋ยวมันต้องลองแบบว่าทางยาวๆนะทุกคนแต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับ มาขี่ให้ดูเสียงให้ดูอะไรเฉยนะครับ ก็ ขึ้นดีอยู่นะขึ้นดีอยู่ ขึ้นดีกว่าท่อเบโตอยู่นะครับทุกคนที่เป็นท่อเชงด้วยแหละมาใส่รถทิปด้วยอาร์มก็เป็นอาร์มเท่าเดิมด้วย ไม่ใช่อาร์มยนต์ด้วย เออเอาเข้าไป เดี๋ยวลองใส่ท่อชามแล้วก็เดี๋ยวลองออกไปวิ่งให้ดูนะครับว่า feel มันจะเป็นยังไงนะครับมันน่าจะได้อยู่ท่าทางยาวๆสักนิดหนึ่งนะทุกคน สักโลกว่านี่ผมว่าตัดแน่นอนนะทุกคน อันนี้มันใส่ ต้องบอกว่ายังไงวะใส่อาร์มเท่าเดิมแล้วก็ใส่สเตอร์เล็กด้วยนะครับทุกคนมันก็เลย ขึ้นช้านะครับ ต้องลองทางยาวๆอ่ะเออ แล้วก็น้ำมันนี่คือเราทำเก้าห้ามันก็ เออค่อนข้างที่จะบางนะครับทุกคน ก็แหละก็ประมาณนั้นนะครับ นี่แหละคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนเออเพราะว่ามันก็ วิ่งได้ประมาณนี้แล้วมันก็ไม่แรงอะไรมากแล้วทุกคน ก็เอาพอไว้ขี่นะครับทุกคนเออแต่ว่าท่อท่อแม่งอย่างดังอ่ะ ดูดิ เอ็ดโดเดินบอกกระแทกด้วย เขาอยู่ไหนกันแล้ววะ เดี๋ยวรอไปจอดรอเซเว่นแล้วกันทุกคน แต่ว่าดีใจอย่างทุกคนเพราะว่ารอบมันหายค้างแล้วนะครับ เออโคตรดีอ่ะ เขามายังเนี่ยเขาอยู่ไหนแล้ววะ เย็ดเคเสียงท่อแม่งโคตรมันอ่ะ บอกภาษาอีสานง่ายๆอ่ะ เสียงท่อมันมวนอ่ะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ฟัง เดี๋ยวโด เดี๋ยว เราขอเข้าเซเว่นก่อนแล้วกันทุกคน โอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง อาร์ เอ Racing กันไว้ด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้ไปไหนต่อแล้วฝากติดตามเฟซ อาร์ เอ ด้วยนะครับแล้วก็วันที่สามสิบเจอกันได้เลยนะครับทุกคน โอเคแล้วก็ขอตัวไป ส่งเรือนให้เขาก่อนนะครับ